สวัสดีค่ะ ชมเองค่ะ วันนี้ชมเองก็จะมาบอกวิธีการเปิดถังน้ำมันนะคะ ของ ฟอร์ด Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล ที นี่นะคะ มันไม่มีปุ่มให้เราเปิดถังน้ำมัน เอ๊ะแล้ววิธีการเปิดถังน้ำมันนั้นน่ะจะต้องเปิดยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ สมมติว่าตอนนี้นะคะเราขับรถแล้วมาถึงปั๊มน้ำมันนะคะ น้ำมันจะหมดแล้ว เอ้ย เนี่ยเราจะต้องเติมน้ำมันแล้วนะ เพื่อที่จะแบบว่าเดินทางไกลนะคะ แต่ว่าเมื่อเราหาปุ่มที่จะเปิดถังน้ำมัน เอ๊ะ มันจะเปิดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ หาไม่เจอนะคะ วิธีการเปิดถังน้ำมันของ ฟอร์ด Ranger รุ่นนี้นะคะ ก็คือจากตรงนี้ใช่ไหม เห็นปุ่มล็อกรถอยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้ไฟมันขึ้นอยู่ที่ตรงปุ่มล็อก เวลาจะเปิดถังน้ำมันนะคะ ให้เราปลดล็อกที่ปุ่มตรงนี้ ปลดล็อกปุ๊บ อ่ะ เมื่อเราปลดล็อกตรงนี้ใช่ไหม ประตูรอบคันก็จะปลดล็อกให้เราแล้ว รวมทั้งฝาถังน้ำมันก็จะปลดล็อก แล้วเวลาจะเติมเราก็ไปกดดันที่ฝาถังน้ำมัน แล้วฝาถังน้ำมันก็จะเด้งออกนะคะ ไม่ได้ล็อกนะคะ อันนี้คือรถเรายังไม่ได้ล็อกใช่ไหม ยังไม่ได้ล็อกที่ประตูด้านในนะคะ เมื่อเราแบบปิดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกมันก็จะดันออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวสปริงในการดัน แต่ถ้าสมมติว่าเราล็อกแล้วมันก็จะมันก็จะไม่เด้งออกมาแบบนี้ เออ อันนี้คือวิธีการเติมน้ำมันใช่ไหม พอเรามาจอดปั๊มปุ๊บ เราเปิดฝาเปิดปลดล็อกทางด้านใน แล้วพนักงานก็จะมากดดันตรงนี้ แล้วฝานี้ก็จะเด้งออกมาเอง แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมา มาจุกเขาก็จะมีวาล์วนะคะ อันนี้ก็จะเติมน้ำมันลงไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาถังปุ๊บ ปิดฝาถังแล้วก็ปิดตรงนี้ลงไปนิดเดียว แล้วเราก็ล็อกรถทางด้านใน จากนั้นก็ไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือในการเติมน้ำมันของรถฟอร์ดนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เทคนิคในการเติมน้ำมันนะคะ ของรถ ฟอร์ด Ranger คันนี้นะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชมด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันว่าในคลิปต่อไปชมจะมารีวิว ส่วนไหนอะไรของคันนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ